เอาละครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ต้องกักตัว สิบสี่ วันนะครับ ในช่วงที่รัฐบาลเขาออกพรกอย่างนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดนะครับว่าใน Enclave นะครับ หรือ The White Spring Bunker นี่มีอะไรนะครับ การที่เราจะเข้า Enclave ได้ครับ เราต้องไปที่นี่ครับนะฮะถ้าคนที่ยังไม่เคยได้ quest นะครับ ต้องไปที่ Abandoned เลยครับ Waste Dump นะฮะ ไปเพื่อเริ่ม quest join เข้า Enclave นะครับ พอพอเล่นไปสักพักหนึ่งมันจะให้เข้ามาครับผม แล้วเราจะปลดล็อกทุกห้องนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราก็จะคุยไปด้วยนะฮะ เราจะปลดล็อกการเข้าถึงทุกทุกห้องใน White Spring Bunker นะครับ โดยเราต้องได้ Quest I am Become Dead อยู่นะครับ I am Become Dead ก่อน ก็คือ quest ที่ผมเนี่ยครับ ขวามือของผมนะครับ เข้าไปที่ Data ครับ มันจะเป็น Main Quest นะครับ I am Become Dead นะ ซึ่งมันจะให้ผม อันนี้ผมยังไม่ได้ไปศึกษาการยิง nuke ของตัวละครนี้นะครับ อ่า ผมดองไว้นะครับ ถามว่าอ๋อเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ไม่ได้ถามว่านะ เราเข้ามาแล้วเราได้อะไรนะครับ นะครับ เปิดเข้ามาอย่างนี้ครับ ใช้พี่บอยเปิด การที่เราเข้ามานะครับ เราก็จะได้สิทธิ์ในการซื้อไอเทมครับ ไอเทมบางอย่างจะไม่มีขายข้างนอกนะครับผม แล้วก็จะไม่มีดอกด้วย ครับผม ครับเราถ้าเราลงมาเรื่อยๆครับ เราก็จะเข้ามาที่ห้องนี้นะฮะผมเปลี่ยนเป็นบุคคลที่หนึ่งครับก็เราจะไม่หลงทางนะครับ เราต้องอ่านป้ายให้ดีๆนะครับ ว่ามันให้ไปทางไหนนะฮะครับผมนะไปทางนี้ พยายามสังเกตป้ายครับ บางคนเข้ามาแล้วจะหลงง่ายมากนะครับ เราจะไม่ไปทางลิฟต์นะ ไม่ใช่นะครับผม อ่า นะครับ ข้างในในตัวข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็น เป็นที่อยู่ของคนรวยอะครับ ประมาณนั้นเลยนะ เป็นบังเกอร์วอลของคนรวยอ่ะ อ่า ห้องนี้ก่อนเลยแล้วกัน ครับ ห้องนี้ก็จะเป็น military wing นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภารกิจครับ เราก็จะได้เข้ามานะครับ ตอนแรกถ้าเราไม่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 มาทำภารกิจตรงนี้จนได้ quest I am Become Dead เราจะเข้าห้องนี้ไม่ได้ครับ ห้องนี้มีอะไร ครับ ห้องนี้ก็จะเป็นนี่ครับ เอาไว้ศึกษายิง nuke นะครับ มาถึงปลดล็อกมาให้เข้าห้องนี้นะ พอเราถึง I am Become Dead สิ่งที่เราจะได้นะครับ จากการเข้า Enclave เลยก็คือสิทธิ์ในการซื้อของเนาะหนึ่งนะครับ มาดูว่าในข้างในมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้มันมันมีหลายส่วนนะครับ เดี๋ยวเราดูทีละส่วน อันนี้จะขายเกี่ยวกับเกราะและก็ mod นะครับ ครับ อ่าเกราะนะครับ ก็จะเป็นเกราะของพวก mod ของพวก Scout นะครับผม เป็น mod ต่างๆนะครับ ลองศึกษาดูนะครับ ว่าอันไหนดีสุดนะฮะ แล้วแต่ชอบนะครับผม แต่ยิ่งแพงยิ่งดีครับ แล้วก็จะมี mod ของ X ศูนย์ หนึ่ง ครับ โน้ตก็จะเป็นพวก Gatling Laser อะไรอย่างนี้ Gatling Plasma อ่าและสิ่งที่เราได้จริงๆอีกคืออย่างคือ สิทธิ์ในการซื้อของเลยนะครับ ห้องแรกอันนี้คือห้องขายชุดเกราะนะครับ อ่า เกราะ เดี๋ยวเดี๋ยวหลายคนสงสัยว่าเกราะอะไรนะครับ เกราะเอ่อ Scout ครับ เกราะ Scout สินะครับ อืม นี่ครับเกราะ Scout นะครับ เกราะ Scout จะไม่สามารถเรียนรู้การปลดล็อก mod ได้นะครับ ซึ่งเราต้องซื้อมาใส่เป็น mod กล่องเท่านั้นครับ ซึ่ง mod ก็หาซื้อได้ใน Enclave นี่แหละครับผม นะครับ ถ้าคุณถ้าคุณไม่เข้า Enclave ครับ ไม่จอยกับ Enclave คุณก็จะไม่สามารถซื้อ mod ตรงนี้ได้นะครับ แล้วพอถึงใน I Am Become Dead สิ่งอย่างที่สองที่เราจะได้นะครับ ก็คือ นะครับ เราจะเข้าไปนี่ครับ ช่องนี้ครับเขาอ่านแป๊บนะอะไรอะ Schematic Archive นะครับ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะฮะ เราจะได้ปลดล็อก Prototype Power Armor นะครับ อ่า ซึ่งผมกดไปแล้วครับ ผมเรียนรู้ไปแล้ว มันก็จะให้แปลนปลดล็อกนะครับ ซึ่งเราสามารถ craft ชุดที่ผมใส่ได้เลยครับ เนี่ย เป็นชุด Prototype ครับ เป็นไง จัดว่าเท่อยู่นะครับผม แล้วมันก็สามารถเปลี่ยน เปลี่ยนอ่าเรียกเปลี่ยนอะไรวะ เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นแบบธรรมดาได้ครับ ขออภัยอ่ะกินน้ำนะ เปลี่ยนเป็นแบบลายธรรมดาได้ครับ ลายธรรมดาก็ Standard Paint นะครับ มันก็ไม่ได้แตกต่างนะครับ แต่ผมว่าของ Prototype สวยกว่าเนาะ โอเคครับ เราก็จะเก็บ Power Armor แล้วเราจะพาพาชมนะครับ อ่า อันนี้เป็นเอาไว้ซื้อ mod เกราะนะครับ โอเค กับชุด mod Power Armor X ศูนย์ หนึ่ง นะครับผม X ศูนย์ หนึ่ง นี้ก็ต้องมาซื้อตรงนี้แหละครับผม โอเคครับ เดี๋ยว อันนี้เป็นจำไว้นะครับว่าของซื้อนะครับ มันจะอยู่ตรงข้ามกันเสมอนะครับ ถ้าเราวิ่งวิ่งล้อมาตรงห้องโถงกลางครับ ที่เป็นคล้ายๆห้องบัญชาการเนี่ยนะครับ อย่าหลงนะครับ หลงแล้วยาว ตรงนี้ก็จะเป็นถ้าจำไม่ได้ก็เป็น Science Terminal ครับ โซนวิทยาศาสตร์นะฮะ อ่า โซนวิทยาศาสตร์ถ้าเดินมาวิ่งมาทางนี้วิ่งทะลุมานี่เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นสูตรเซรุ่มครับ เซรุ่มที่จำเป็นก็ต้องมาซื้อในนี้นะครับ เพื่อ craft นะครับ หรือไม่ก็ซื้อตามร้านของผู้เล่นคนอื่นนะครับ ก็จะไม่ต้องซื้อแปลนมา craft เองนะครับ เพราะว่าแต่ละแปลนแพงนะฮะ อันนี้ตัวเด็กผมไม่ค่อยได้ซื้อนะครับ แต่ว่าถ้าตัวตัวอ่าตัวหลักก็จะซื้อเยอะอยู่นะครับ อย่างเช่นอ่ามาซูเปียวนี่ครับ มาซูเปียว นะครับ กระโดดสูงนะครับ Speed Demon อ่า Bird Bone อย่างเงี้ยทำให้กระโดดจากที่สูงเบาลงนะครับ ช้าลงนะ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนวิทยาศาสตร์เนาะ เอาไว้ซื้อเซรุ่มกลายพันธุ์นะครับผม อ่าแล้วก็มีห้องห้อง craft chemical นะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีอีกห้องนะครับผมเดี๋ยวผมอันนี้ผมอาจจะหลงนิดนึง ห้องนี้มันมันจะเข้ามาอีกทางหนึ่งครับ อ่าใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นขายของจิปาถะครับคล้ายๆร้านขายของชำครับ ห้องนี้เราจะเข้าได้ตั้งแต่เรา เราได้ quest เข้าเข้ามาในบังเกอร์เลยครับ คือห้องที่ปลดล็อกล็อกได้แรกๆเลยครับเพราะว่าเราเข้าอีกทางนึงไง นะครับ มันก็จะเป็นมันไม่ค่อยมีอะไรครับ มันเป็นของจิปาถะที่ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ อ่า ก็มีการปลดล็อก Calibrate Shock นะฮะ Explosive Vent อ่า นะครับผมสำหรับคนที่อยากซื้อปลดล็อกไปเลยนะครับ ให้มาซื้อตรงนี้นะฮะ ผมว่าถ้าใช้ไม่เยอะก็ซื้อกล่องละห้าร้อยก็พอมั้ง ไม่ต้องไปซื้อแบบแฟนปลดล็อกหรอกถ้าตังค์ไม่เหลือจริง นะครับ แต่เพราะตังค์ผมเหลือเดี๋ยวผมซื้อปลดล็อกไปเลยนะฮะตัวเนี้ย เวลาจะซื้อของในนี้ครับ เนื่องจากของใน Enclave ราคาค่อนข้างสูงนะ ผมดูก่อนผม มียาเหลือไหม อ่าผมมีเหลือเยอะเลย นะครับ Grab เมนแปดนะครับ เอาไว้กินแล้วมันจะช่วยให้ เราซื้อของหรือขายของได้ดีขึ้นเนาะก็อย่าลืมกินทุกครั้งนะครับ แล้วก็ใส่ ใส่ perk ช่วยด้วยนะครับ มันก็จะ ซื้อได้ถูกลงเยอะเลยนะ ผมจะอยากได้อะไรนะ ผมอยากได้ Calibrate Shock ครับ กับ อ่าเอาอะไรอีกดี jetpack ไหม jetpack ตอนนี้ผมก็ยังไม่ปลดล็อกนะ นะครับ แบบ Metallic Motion Assist เอาเป็นว่าผมเอา jetpack แล้วกัน โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับใน Enclave นะครับ การที่เราเข้ามานะครับ เราก็ทำให้แบบ ตัวเรา สามารถ สามารถซื้อของได้ครับ ซึ่งเป็นสิทธิเฉพาะของคนที่จอยกับ Enclave นะฮะ ก็เป็น quest ที่น่ามาทำครับ เพราะว่ามันเป็น quest ที่นำไปสู่การ ยิง queen ครับ ยิงยิง nuke ลงนะฮะ ไม่ใช่ยิง queen เราจะยิงยิงตรงนี้ก็ได้ครับ ให้มันเกิด เกิด queen ครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ ก็ สำหรับคนที่เพิ่งเล่นนะครับ แล้วคนที่ยังไม่ได้จอย Enclave ก็อย่าลืมนะฮะมาเล่นแล้วก็มาเอา ชุดเจ้า X-01 นี้ด้วยนะครับผม แล้วก็จะได้มี mod เอาไว้ใส่นะครับ เกราะพวก scout ด้วยนะครับผม เกราะ scout พวกแขนขานี่เป็นอะไรที่ดีมากครับ มันให้พลังป้องกันที่ค่อนข้างสูงที่สุดในเกมเลยนะครับผม ครับ เป็นแขนขา มันไม่สูงที่สุดนะ แต่ว่ามันสมดุลแล้วก็สูงมากครับ เพราะว่ามันมันมี มันให้ทั้งเกราะป้องกัน ballistic แล้วก็พลังงาน แล้วก็ให้กันแรดด้วยนะครับผม กันแรดนี่มันเป็นออฟกลางนี่ครับขออภัย นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย